สวัสดีค่ะ สวัสดี 27 สิงหา เทศกาลวันคเณศจตุรถีในวันนี้นะคะอ่ะ ใครจะเช็คดวงส่วนตัว ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID มาเลยนะ TRAIYA 369 ตรงนี้นะ เช็คดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวนะคะ add ไลน์ ID มาเลยนะอ่ะ 27 สิงหา วันเทศกาลวันคเณศจตุรถีเนาะ มีกี่วันนานถึงวันที่ 6 กันยาหรือเปล่าเนาะอ่ะเริ่มวันนี้ 27 สิงหา ไม่รู้ว่าถึงวันที่เท่าไหร่นะว่าเริ่มวันนี้ก็แล้วกัน 27 สิงหาเทศกาลวันคเณศจตุรถีมาดูกันหน่อยว่าองค์พ่อพระพิฆเนศท่านอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรให้กับโอสาวกขององค์พ่อบางนะ เป็นพลังงานส่วนตัวนะ เป็น Random นะ อาจจะตรงและอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณดูนะ ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อไม่มีความศรัทธาในการดู หรือว่าไม่มีความศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศอะไรอย่างเนี้ย ไม่เชื่อในองค์พ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องดูปิด แล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ไปดูแลบุพการี หรือว่าไปดูแลลูกหลานของคุณไปนะ โอเคไหมทีนี้นะขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะ และขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่78 ใบ ขอแรงบารมีแห่งองค์พ่อพระพิฆเนศในวันนี้วันคเนศจตุรถี 27 สิงหาคมนะคะ เป็นวันเริ่มในการขอพรกราบไหว้บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อ่ะโอมสีคเนสายะนมหาโอมสีคเนสายะนมหาโอมสีคเนสายะนมหานะคะ ขอพระพิฆเนศนะองค์พ่อ จงสื่อมาผ่านไพ่นะ ขอก่อน 10 ใบแรกนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟัง คลิปดีพลังงานดีเรื่องราวดีของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ พลังงานใบที่1นะ เป็นตัวคุณนะคะ เป็นตัวคุณ พลังงานคุณ energy ของคุณ โอ้โห มาเลยใบแรกเป็นไพ่ Justice ความถูกต้อง ความชัดเจน ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม นะคะ เห็นไหมไพ่ Justice แน่นอนคุณเป็นคนดี ไม่มีใครดี 100%เต็ม ไม่มีใครเลว 100%เต็ม เช่นเดียวกัน นะอ่ะ ดำกับขาวคนที่พบคลิปนี้ ดูแล้วมีพลังแห่งความขาวความใสสะอาดความใสซื่อมากกว่าดำอย่างน้อย 80-90% เลยนะคะ มีพลังแห่งความดีมากกว่าพลังแห่งความชั่วก็แล้วกันคนที่พบคลิปนี้ เป็นคนดีซื่อสัตย์ นะรักความยุติธรรม ไม่ลำเอียง แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ แล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะไม่โอนไม่เอียงไม่เอ็นนะ ตรงเป๊ะ ชัดเจน ตรงไปตรงมา ถูกว่าถูกผิดว่าผิดเนี่ย หรือว่าคุณอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ ผดุงความถูกต้องผดุงความยุติธรรมก็ได้ justice เห็นไหม มาดูหน่อยมาดูหน่อยองค์พ่อพิฆเนศมีอะไรจะสื่อใน 27 สิงหาคม เทศกาลวันคเนศจตุรถี พระราชินีถือเหรียญมา เธอบูชาพระแม่ลักษมีด้วยไหม บูชาองค์พ่อพิฆเนศคู่กับพระแม่ลักษมีด้วยไหมไพ่พระราชินีถือเหรียญมาช่วงนี้แบบ มือขึ้นนะ จะมีโชคจะมีลาภจะได้เงิน ดวงนารีอุปถัมภ์ขอเงินขอพรพระแม่ลักษมีมีโอกาสได้เงินได้ทองนะ พระราชินีถือเหรียญไพ่แห่งการเงิน โอ้ยนกยุงเห็นไหมอำนาจบารมี ความสุขเห็นไหมคือแบบสัญลักษณ์อะสตรีผู้เลอค่า สตรีผู้ที่แบบนั่งอยู่บนบัลลังก์สตรีผู้มีคุณค่า อันงดงามและมั่งคั่งเนาะร่ำรวย เห็นไหมความร่ำรวยมาแล้วหนึ่งโอ้ใครไหว้ใครขอพรพระพิฆเนศมั่งวันเนี้ยใครขอการเงินพระพิฆเนศบ้างนะ ความสำเร็จทางด้านการเงินมานะ27 สิงหานะเทศกาลวันคเนศจตุรถี องค์พ่อพระพิฆเนศจะบอกอะไรจะให้อะไรเรา ตามมาด้วยพระราชินีถือไม้เท้า โอ้โห การงาน นะท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคการงานจากการงานให้กับคุณทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านการงานนะ เพราะท่านเป็นองค์เทพที่ช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคและปัญหาอยู่แล้วนะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจกิจการสิ่งที่คุณทำอยู่นะ ช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์และมีไฟในการทำงานเนี่ยเห็นไหมการงานการเงินมาแล้ว โอ้โห โดดเด่นมาก ตามมาด้วยไพ่สามเหรียญ วิ องค์พ่อให้เงินนะ องค์พ่อให้เงินนะนะ องค์ป้าป้าให้เงินนะ โอ้องค์พ่อพระพิฆเนศนะ องค์พ่อพระพิฆเนศ จะมีความแบบ เขาเรียกว่า การเงินน่ะค้าขายร่ำรวยปังปุริเย่เลยนี่ใครบูชาใครขอพรพระพิฆเนศน่ะพูดคุยตกลงเจรจาเงินเงินทองทองประสบความสำเร็จ หุยท่านจะให้เงินน่ะท่านจะให้ธุรกิจคุณรุ่งเรืองด้วยหรือกิจการหรืออะไรที่คุณทำอยู่อ่ะนะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเห็นไหมแล้วก็ใครที่แบบพูดคุยสื่อสารตกลงเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้หรือมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือก็ได้ผลงานเฮ้ยช่วงนี้วาจาสาริกาลิ้นทอง นะใครเป็นเซลล์ใครเป็นนายหน้าใครเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะดีมากดีมาก โอ้ยไพ่การเงินมา3เหรียญจ้า Three of Pentacles นี่มาดูกันต่อซี3เหรียญตามมาด้วย3ถ้วยเบิ้ลเลย เบิ้ล3เหรียญ3ถ้วยขึ้นมาคู่กันเลย ใช่ฉันไอ้ความสำเร็จข่าวดี เรื่องดี อุ้ยทีมดีมากอะ3เหรียญก็เป็นกลุ่มเป็นทีม3ถ้วยก็เป็นกลุ่มเป็นทีม อุ้ยดีนะเขาเรียกว่าจะมีลูกค้ามากมายขึ้นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่อะไรอย่างนี้นะหรือเหมือนกับแบบคือถ้าคุณเป็นสมมุติว่าคุณเปิดร้านหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีลูกค้าเข้ามาลุมเลยคนลุมคนลุมนะ เหมือนแบบชอบเนี่ยเด่นโดดเด่นร้านคุณโดดเด่นองค์กรคุณโดดเด่นหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่โดดเด่นมีคนชอบมีคนสนใจนะข่าวดีเห็นไหมเฉลิมฉลองปาร์ตี้สังสรรค์เอ้ยพบปะสังสรรค์นี่ได้เงิน ได้เงินได้ข่าวดีได้สิ่งดี โอ้นะ กลุ่มทีมอะไรอย่างเงี้ยผู้คนคนรอบตัวบริวารรอบข้างดีอุ้ยได้เงินนะไพ่ได้เงินนะ ไพ่แห่งความยินดีนะคือ3ถ้วยนะ3เหรียญคือไพ่แห่งการเงิน ราชินีเหรียญ3เหรียญเนาะราชินีไม้เท้าจัสติก โอ้นะใครไปขอให้ชนะอะไรเนี่ยก็จะชนะด้วยนะ เห็นไหมไพ่จัสติกขึ้นมาพอองค์พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพแห่งชัยชนะเป็นเทพแห่งความสำเร็จเป็นเทพที่ขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เห็นไหม นี่ใครไปขอให้ชนะอะไรก็ชนะด้วยนะถ้าคุณมีปัญหาอะไรอยู่แล้วมันแบบอะไรอย่างเงี้ยคุณจะชนะนะบอกเลยนะไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมข่าวดีขึ้นมาในตามมาด้วย The High Priestess มีเสน่ห์ มีเสน่ห์แรงดึงดูด นี่บางคนน่ะ บางคนมีเซนส์น่ะกับองค์พ่อ นะบางคนมีเซนส์กับองค์พ่อ คุณเซนได้ คุณรับรู้ได้เลย เวลาคุณไหว้อะเวลาคุณไหว้หรือคุณขอพรหรือทำพิธีในการเนี่ยวันนี้ในวันเทศกาลแบบวันคเณศจตุรถีเนี่ย คุณสื่อได้เลยอะคุณเซนได้เลยว่าพ่อมาแล้วพ่อรับรู้แล้วพ่อสัมผัสแล้วอะไรอย่างนี้ดู High Priestess นะคือคนมีเซนส์นะคือคนที่มีเวทมนต์อุ้ยเธอไม่ธรรมดานะ เธอเป็นใครมีองค์ เป็นคนมีองค์หรือเปล่า เป็นหมอดูหรือเปล่าร่างทรงองค์เทพหมอดูนักพยากรณ์นักทำนายทายทักหรือว่าสื่อจิตสื่อพลังอะไรอย่างนี้ก็ได้โอ้ดีมาก นะแรงดึงดูดเต็ม เปี่ยมเลย The High Priestess เสน่ห์ล้นเหลือโอ้ดีมากเลยอ่ะดีมากเลยเทพีพระจันทร์ The High Priestess เทพีพระจันทร์ใครจะทำพิธีใครจะไหว้ตอนค่ำคืน ใครจะไหว้ตอนค่ำคืนบางคนไหว้ตอนกลางวันตอนเช้าอะไรอย่างนี้ก็ได้บางคนก็ไหว้ในยามค่ำคืนทำพิธียามค่ำคืนโอ้โดดเด่นโดดเด่นนะ27 สิงหาวันคเณศจตุรถีองค์พ่อจะอะไรอีกคะโอ้ไพ่เก้าไม้ขึ้นมา ไพ่เก้าไม้ขึ้นมาแล้วก็ตามมาด้วยอะไรแม่สองดาบเซน เธอเซนดีจริงๆนะเนี่ย เธอเซนดี นะ เซนดีลางสังหรณ์แม่นยำนะ อ่ะแล้วก็ตามมาด้วยเด็กถือเหรียญเธอ เนี่ย เก้าไม้เนี่ยคือการท้อเก้าไม้คือเหนื่อยเก้าไม้อาจจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ที่เธอเจออยู่ที่คุณเจออยู่ นะณตอนนี้องค์พ่อบอกว่า อย่าเพิ่งท้อนะลูก เดี๋ยวท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคให้อย่าลืมสิ ว่าเธอเป็นลูกหลานของท่านอย่าลืมสิว่าเธอเป็นสาวกขององค์พ่อเธอนับถือองค์พ่อเพราะองค์พ่อเป็นองค์ที่ขจัดอุปสรรคอยู่แล้วว่านะก้าวไม้เหนื่อยบ้างท้อบ้างมีอุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างนะเดี๋ยวจะผ่านไปได้ อย่าลังเลค่ะ นี่อย่าลังเลนะให้ตัดสินใจสองไม้สองดาบ เชื่อเซนส์ตัวเอง นี่พ่อเซนกับเธอได้อยู่แล้วนะเธอเซนกับพ่อได้พ่อเซนกับเธอได้อยู่แล้วรับรู้กันอยู่แล้วถึงกันอยู่แล้วเชื่อเซนตัวเองมั่นใจตัวเองอย่าลังเล นะราโอ้ยไม่ใช่เด็กถือเหรียญ แล้วเธอจะโชคดีพ่อบอกอย่างนั้น แล้วเธอจะโชคดีเธอกำลังจะได้เงินเธอกำลังจะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะเธอกำลังจะแบบโอ้โห เลือกคิดตัดสินใจอย่าลังเลเห็นไหมเธอเลือกถูกแล้วเธอทำถูกแล้ว เห็นไหมเธอทำมันได้เธอคว้ามันได้ เห็นไหมทางเลือกตัวเลือกอะไรต่างๆเห็นไหมเธอเลือกถูกแล้วเธอทำถูกแล้วหรือ อะไรที่มันติดอยู่อะไรที่มันขัดอยู่อะไรที่มันปิดอยู่อะไรที่มัน แบบอะไรอย่างเนี้ยที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นอะไรที่มันติดมันขัดอยู่มันสะดุดอยู่ตอนเนี้ยเห็นไหมล้มเลยก้าวมาก้าวไม้เนี่ยล้มเลยนั่งแบบเข่าอยู่กับพื้นเลยนะ เดี๋ยวพ่อจะช่วยขจัดปัดเป่าให้เห็นไหม ขอพรพ่อสิบูชาพ่อพระพิฆเนศสิขอพรท่านสิท่านคือเทพเจ้าที่ขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคศัตรูหมู่มารอะไรต่างๆที่มารบมากวนขอให้พ่อช่วยขอให้พ่อตัดขอให้พ่อปัดเป่าขอให้พ่อทำลายล้างนะแล้วเธอจะราบรื่นเห็นไหมเธอจะสำเร็จเธอจะสมหวังหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือดาบประกาศสิทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อออกมายืนยันการันตีนะเธอจะได้เธอจะสำเร็จเห็นไหม โอ้โหเธอจะชัดเจนเห็นไหมอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันไม่คลุมเครืออะไรที่มันไม่ได้สักทีอะไรที่มันไม่เด่นไม่ดีสักทีเนี่ยพ่อเขาจะช่วยแล้วใครที่เป็นสาวกของพ่อใครที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศวันนี้27สิงหาคมนะเทศกาลวันคเนศจตุรถีเริ่มวันนี้แล้วนะขอเลยขอเลยนะขอเลยนะมาดูอีกซิว่าองค์พ่อจะสื่อจะบอกอะไรอีก โอ้โหไพ่ The Lover เธอเป็นลูกรักขององค์พ่อเธอเป็นลูกรักของท่านนะ เธอเป็นที่รักของเทวดาเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหมไพ่ The Lover ใครขอความรัก ก็จะได้นะก่อนหน้านี้ใครอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะ เดี๋ยวนี้มันจะชัดเจนและมันจะดีขึ้นและมันจะแจ่มแจ้งขึ้นและ มันจะเด่นชัดขึ้นและหรือถ้าเธอไปเจอคนที่มันแบบไม่สามารถให้สถานะเธอได้ไม่ชัดเจนกับเธอได้มันคลุมเครืออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ นะต่อไปนี้เธอจะเจอคนที่เขาแบบ ตรงไปตรงมาเลยฉันรักเธอฉันอยากเป็นแฟนกับเธออะไรอย่างนี้ชัดเจนเลยไม่คลุมเครือไม่อ้ำอึ้งอีกแล้วไม่ปิดไม่บังไม่ซ่อนไม่เร้นอีกแล้วเปิดเผยเลยอะไรอย่างนี้นะอ่ะ The Lover The Lover มา ใครไปขอความรักกับองค์พ่อมา องค์พ่อเนี่ยถ้าท่านบางคนบูชาคู่กับองค์พระแม่ลักษมี นะเห็นไหมหรือใครความรักมีปัญหามีอุปสรรคติดติดขัดขัดขอองค์พ่อให้ช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคออกไปให้หมดสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินโชคลาภความรักสุขภาพอะไรอย่างนี้ โอ้ตกเยอะเกินไม่เอานะ ดูสิ27 สิงหาคเนศจตุรถีองค์พ่อจะบอกอะไรจะสื่ออะไรจะประทานอะไรให้กับคุณอีก Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามันถึงเวลาของเธอแล้วแหละนะ ความสุขความสำเร็จความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ความโชคดี จะบังเกิดขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไปความทุกข์ความยากอุปสรรคปัญหานะ จะผ่านพ้นไปสิ่งดีกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามานะคะ Wheel of Fortune องค์พ่อพิฆเนศบอกอย่างนี้ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ จะได้โชคได้ลาภนะจ๊ะ บอกเลย Wheel of Fortune เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะได้โชคได้ลาภเน้นย้ำ 27 สิงหา วันเทศกาลคเนศจตุรถีนะจ๊ะ โอเค รู้กัน อ่ะ The Hierophant มาแล้วเนี่ย เธอขอพรสิไพ่ The Hierophant ไพ่เทพไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหม ท่านต้องมา ท่านต้องมา เออ เห็นไหมท่านต้องมา ขอพรสิ นะ องค์พระพิฆเนศเออ องค์ป้าป้านะ ขอพรสิ ขอพรท่านสิ ขอบารมีท่านสิ นะ ขอเลย โอ้โห The Hierophant ไพ่พระมานะ คุณได้รับการคุ้มครองจากพระองค์พ่ออยู่แล้วนะ ท่านออกมายืนยันการันตีด้วยตัวท่านเองเลย โอ้โห พระคณปติพระศรีมหาคเนศบรมเทพบรมครู เทพเจ้าแห่งความสำเร็จผู้ขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคทั้งปวง ให้กับสาวกและบุตรของพระองค์ท่าน นี่ ขอเลยนะ 27 สิงหา วันคเนศจตุรถี วันดีนะเธอ อ่ะ The Fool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  มาอีกแล้วจ้า ความสุข ความบันเทิง ความหลั่นล้าไพ่ The Fool ความสนุกสนาน ตกลงมาเป็นไพ่ The Chariot ความก้าวหน้า เออโห10 ดาบ10 ดาบปิดท้าย เขาเปิดมาดีทุกใบเลยนะเธอ จะมาก็ความเหนื่อยความยากเนี่ยเก้าไม้เนี่ยกับสองดาบกับการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เห็นไหมแต่เธอแบบผ่านพ้นไปได้นะเพราะหนึ่งดาบมา ปิดท้ายเก้าดาบเนี่ยเขาเปิดมาดีกันทุกใบเลยเธอ เธอจะมาทำไม เห็นไหมเธอจะมาทำไม10 ดาบอ่ะจะทายให้ดาบหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ใครสุขภาพไม่ดี ใครดวงไม่ดี ใครติดกรรมอะไร ใครติดขัดอะไร ใครเจอปัญหาอะไรอยู่นะ ไปขอพรเลยวันนี้นะ องค์พ่อมาแล้วนะ ขอพรเลยนะ27 สิงหา เทศกาลวันคเณศจตุรถีนะ ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศขจัดปัดเป่าไป ใครมีปัญหาสุขภาพ ใครมีปัญหาการเงิน ใครมีปัญหาการงาน ใครมีปัญหาความรัก ใครมีศัตรูหมู่มาร ใครมีอะไรที่มาติดมาขัดมาทักมาท้วงมารบมากวนมาเบียดเบียนต่างๆ ขอองค์พ่อพระพิฆเนศให้ขจัดปัดเป่าออกไปนะ คุณจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเสนียดอะไรต่างๆ ที่มารบมากวนสักที เห็นไหม ขอเลย ขอเลย 10 ดาบ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะ ขอให้องค์บรมเทพ องค์บรมครู พระศรีมหาคเนศนะ พระปฐมแห่งองค์บรมเทพ บรมครูทั้งหลาย ปกปักรักษานะคะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จจงขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคทั้งปวง ให้กับสาวกแห่งองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ และขอให้พ่อพระพิฆเนศจงเจริญนะคะ จงเจริญ จงเจริญด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ